พี่เป็กยิ้มไม่หุบเลยนะคะวันนี้
นานๆที
ที่แดงตกแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะโอเค
อ่ะพร้อมนะคะ เป็นยังไงคะคุณพ่อคุณแม่วันนี้ได้เปิดตัวศิลปินอย่าง
เป็นคนใหม่
trainee ว่าที่ศิลปิน
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นแทนเลยเมื่อกี้นี้
อ่า
เป็นไงพอเห็น
ตอนเห็นโชว์บนเวที
โชว์ของน้องลียา
ค่ะ
ไม่ได้สังเกตโชว์นะคือตื่นเต้นอยู่
พี่เป็กมือไม้สั่นแล้วก็เปิดแฟลชแล้วก็แบบปิดยังไงปิดยังไงปิดยังไงต้องปิดแฟลชให้ มือไม้สั่นอะ
มือไม้สั่น
ตื่นเต้น
พี่เป๊กเคยเป็นแบบนี้มาก่อนไหมคะเวลาดูโชว์น้อง
เคยเป็นตัวเองเป็นเวลาจะขึ้นเวทีทำอะไร เป็นเหมือนวันนี้เลยตื่นเต้นแทน
แล้วน้องลิยาตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าพยายามพยายามเก็บอารมณ์
อ่าเมื่อพอรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่มานั่งดู
เออเราเกรงไหมลูก
เราเกรงไหมคะ
เฉยเฉยๆเลย
ตอนแรกไม่ยอมให้มาค่ะ
ทำไม
ตอนแรกบอกว่ายังไม่มั่นใจ
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าพอคนที่บ้านมาดูแล้วต้องแบบถ่ายวิดีโอซูมเข้าไป <laughs> ก็เลยแบบอืม
เขินๆนี่เหรอ
เลยบอกว่าเลยบอกว่าพ่อแม่คนอื่นเขามากันนะลูกจะไม่ให้พ่อกับแม่ตัวเองไปหรอเขาก็เลยเงียบ
พี่ย่าเป็นไงบ้างคะได้เห็น
สาวแบบ perform อย่างเงี้ย
สาว
ๆก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เหมือนเราเคยเห็นเขาตอนตอนที่งาน fan meet เราที่มาเซอร์ไพรส์ครั้งนั้นก็ตกใจมากแล้วค่ะ แต่ครั้งเนี้ยเหมือนเรารู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเอ่อเราไม่เคยเห็นเขาร้องเพลง เขาไม่เคยร้องเพลงให้เราฟังเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบทั้งเต้นทั้งร้อง
ให้ให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะเต็มสิบ
ลูกสาว
เอาไปสิบเลยเนาะสี่คนเลยทั้งสี่คนเลยค่ะ น่ารักมากคือพอเป็นเด็กอ่ะเขาจะมีความสดใสแล้วก็ไม่มีการประดิษฐ์ มันก็จะออกมาแบบ fresh fresh สดใสเลยอ่ะ
พี่เป๊กล่ะ
พี่เป๊กแล้วกี่คะแนนดีคะเต็มสิบ
ก็ต้องสิบไหม โดนสั่ง สิบครับ ก็ต้องนะ ก็ต้องขอบคุณจิ๊บด้วยนะครับค่าย LOVEiS จิ๊บกับผมก็เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้ว ก็นะไม่รู้ไม่ไม่คิดว่าลียาจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ย ต้องถามพวกหน้าหน้าอาอาเขาทั้งหลาย
พี่ก็พอ ถึงแม้ว่าจะปวดเข่าแล้วแต่ว่าเป็นพี่ดีกว่า
พี่เป๊กรู้สึกไงที่แบบวันนี้จะลูกอีกก้าวแล้วกับการที่ได้เป็นศิลปินละ
ก็ดีใจนะครับ ก็ที่เขา อยู่ๆก็พลิกตัวเอง เรารู้รู้กันอยู่แล้วว่าลียาเขาไม่ค่อย ให้ถ่ายรูปให้แต่สมัยเด็กๆใช่ไหมครับ อยู่ๆวันหนึ่งเขาก็พลิกเลย พลิกแบบ งง คือพ่อแม่ก็งง ปู่ย่าตายายงงหมด ก็ก็ดีใจแล้วก็จะ support เต็มที่ครับ
แต่พอน้อง
เตรียมเตรียมป้ายไฟไว้หรือยังพี่เป๊กเตรียม
สั่งไว้ละสั่งทำไว้ละ
นี่แฟนคลับเบอร์หนึ่งละ แต่ว่าคือพอน้องมันต้องมาเป็น trainee ต้องฝึกอะไรเงี้ยต้องบอกไหมคะว่าเอ้ยมันจะ
หนัก
จะต้องเจออะไร
มันจะต้องเจออะไร
เขาเขาคุยกับ จิ๊บตั้งแต่วันที่เราวันแรกที่เราพาเขามาแล้วครับว่า อ่าพี่จิ๊บเขาถามว่า ต้องเรียกพี่จิ๊บใช่ไหม พี่จิ๊บก็ถามว่า ว่าลียาเอาแน่นอนหรือเปล่าไหวไหมหนักนะต้องอดทนนะลียาเขาก็ตอบ โอเคหมด
ลียาพร้อมไหมคะเพราะว่าแบบ
มันต้องทุ่มเทมากมันต้องเสียสละอะไรหลายๆอย่าง
พร้อมพร้อม
ชีวิตวัยรุ่นอาจจะขาดหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก
ได้ก็พร้อมตลอด
จริงจริงๆ passion ของการที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยมันสำหรับปริยามันรู้สึก
ตอนไหน
ตอนไหนที่จริงจังๆเลยอะ
น่าจะรู้สึกที่สุดก็น่าจะ สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วค่ะ
เมื่อปีที่แล้วอะไรมันแบบปุ๊บขึ้นมาเฮ้ยเราจะต้องมามุ่งมั่นทางนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีจุด
เพราะว่าแบบเพื่อนๆเชียร์ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบคนรอบข้างก็ไป way นี้หมดเลย
แล้วแล้วอย่างลียาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองอย่างที่ทุกคนบอกว่าแต่ก่อนลียาจะขี้อาย
แค่ถ่ายรูป
อะไรอะไรทำให้ปลุกพลังที่แบบว่าเฮ้ยลียาต้องสู้กับ วงการบันเทิง
เพราะนี่ต้องมาอยู่หน้ากล้องแล้วนะ
เออ
คือเดี๋ยวนี้เขาเขาผมเห็นจากที่ไปด้วยกันนะ คือคนมีคนเริ่มมาขอ ถ่ายรูปเราก็กลัวแบบเขาหน้าบึ้งนะแต่ปรากฏว่าเขาก็
เปลี่ยนไปได้
เปลี่ยนไปเอง
พี่ย่ามีคำแนะนำไหมคะให้ลูก
คำแนะนำให้พี่ยา
ไม่มี เพราะว่าเขาก็ เหมือนเขาก็มีเวมีทางของเขาอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะไปแบบ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปล่อยเขา อย่างเวลาเขานัดอะไรกับค่ายเขาก็นัดเองอะไรเองค่ะก็รับผิดชอบตัวเอง เดี๋ยวไปจู้จี้เยอะเดี๋ยวโดน ใช่ไหมลูก
ถามถามลียาไปล่วงหน้าอนาคตเนี่ยเราอยากแบบเป็นกลุ่มเป็นเดี่ยวหรือเป็นอะไรยังไง
จริงๆอยากเป็นกลุ่ม ใช่
แล้วเราชอบเต้นหรือว่า dance ไอ้ชอบ dance หรือว่าร้องมากกว่ากันเออ main อะไร
ชอบชอบเต้นค่ะเพราะว่าเต้นมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเห็นกระแสใช่ไหมที่หลายคนบอกว่าหนูเป็นคนที่ลายเต้นแบบ
สวย
สวยมากอะไร
เป๊ะครบเครื่อง
เห็น
เมื่อกี้ลีลาบนเวทีก็สุด
แล้วเอามาจากไหนลูก
อ่ะดูสายตาและเสียงพ่อด้วย หนูหนูมี
ได้ได้อ่านคอมเมนต์ที่
คนชม
อ่านอ่านเรื่อยๆค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่คนชมเยอะมาก
ก็รู้สึกดีใจเพราะว่า <laughs> เพราะว่าแบบว่าก็เต้นมาตั้งแต่เด็กก็เพิ่งแบบมีคนมาชมเยอะๆก็ช่วงนี้อะไรอย่างงี้ก็เลยดีใจ
เมื่อกี้บอกว่าอยากเป็นวงมากกว่าไม่อยากเดี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่ารู้สึกว่าชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเดี่ยวมันอาจจะต้องเน้นร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกมั่นใจเต้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากเป็นวงแล้วก็จะได้ไม่เหงาด้วย
จริงๆชอบเต้นเคยสอนคุณพ่อคุณแม่เต้นไหมคะ
เคยสอน
เป็นไงคะ
เป็นไงบ้างคะ
ท้อแท้
ก็
ท้อแท้
อย่าเต้นเหมือนคนแก่แบบนี้ <laughs> อย่างนี้ตลอดเลย
พี่เป๊กล่ะคะ อีกหน่อยเดี๋ยวลูกสาวจะโด่งจะดัง เราเตรียมรับมือยังไงกับคนที่ต้องเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยกรี๊ดกราด
ใครเข้ามาเหรอ
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
ก็ก็ต้อง welcome นะครับ เพราะว่าอยากให้มีคนติดตามเขาเยอะๆเขาก็เพิ่งเริ่มนะครับ ก็ต้องฝากทุกคนด้วย
ย่าล่ะ
พี่ย่า
ค่ะ
ฝากฝากฝากลูก
ก็ก็คอย support อยู่ห่างๆค่ะ เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกคือเขาเขาก็เริ่มโตอะค่ะ แล้วก็เราไม่อยากจะไปบอกเขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือปล่อยไปตามสไตล์เขาเลยอะไรเงี้ยเราก็นึกถึงตอนเราเด็กๆ เพราะอายุเท่ากันค่ะ ตอนที่เข้ามาเราก็พ่อแม่เราก็ปล่อยเราเหมือนกัน ก็คือเขาถนัดด้านไหนก็คือเต็มที่เลยค่ะ
นี่
เป็น back
เป็น
support
ใช่ค่ะ คอย support คือถ้ามีมีอะไรให้เราช่วยหรือให้เราแบบคอย support พ่อแม่ก็พร้อมเสมอ
คงคงพูดอะไรมากไม่ได้หรอกนี่ยังโดนสะกิดอยู่เลยเนี่ย
สะกิดทำไมสะกิดทำไม
ไม่รู้สะกิดทำไม
สะกิดพ่อทำไมก่อน
พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
เหมือนกันค่ะ
เป็นไงบ้างคะลิยา
เพราะว่าแบบบางครั้ง
ให้ฝาก
พ่อแม่เขาชอบพูดอะไรแล้วทำให้คนเข้าใจผิด
อ๋อ
ตายแล้ว
อย่างเช่นเรื่องอะไรคะอย่าง
เรื่องอะไรลูก
เช่นเช่นเรื่องอะไรเราระบายเลยลูก
มีเรื่องอะไรบ้าง
อย่างเดี๋ยวนี้ชอบอะไรต้องไว้หนวดอะไรที่หนูไม่ค่อยชอบ
ใช่ไม่ค่อยชอบ
ลูก
เพราะว่าจริง ๆ พ่อแม่ก็ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นด้วย
เออแต่พ่อแม่กลัวเรานะ
แต่ว่ากับแม่กลัวเรา
อ่ะลียา
ลียาฝากถึงแฟนๆและการให้ติดตามผลงานของเราหลังจากนี้
ก็ฝากติดตามผลงานในอนาคตเนี่ยนะคะ ก็น่าจะมีมาอีกไม่นานไม่รู้นานไหม ไม่รู้นานไหมแต่ว่าก็ฝากรอติดตามด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟหน่อยนะคะมอง
เสิร์ฟเลยค่ะ
ลียาล็อกพ่อไว้ลูก
อ่าน
อันนั้นอยู่จะเอาอะไร
อ่านเป็นโอ่ง
อ่ะสามคนกล้องนี้นะคะพี่กล้องนี้นะคะดียักษ์ลูก
แล้วจะต่อกล้องนี้เลยค่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวขอต่อกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม